ครับผมในที่สุด
ในที่สุด
ในที่สุด
ค่ะยังไงซิ
ครับผมก็ตอนนี้เราถ่ายทำไปประมาณ 40% ครับผมก็เรียกว่าใกล้จะครึ่งทางแล้วครับผม ก็ ดีใจครับดีใจมากๆ
ดูตู
ดีใจมากๆเพราะรู้ว่าแบบทุกคนรอตัวพวกเราเองก็รอเนาะแล้วก็วันนี้ได้เห็นภาพที่เราแบบไปถ่ายกันมามันออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็แบบดีใจ
ตอนนี้คือทุกคนรู้แล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงบ้าง
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วใช่
อาจจะไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าถ้าดูตัวอย่างก็น่าจะ รู้
ที่เป็นแฟนทายกันมาคือถูกไหมคะ
ก็มีคนทายถูกเยอะอยู่นะ
ให้ถูกเยอะ
แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ไปเทียบกับ
เยอะนะ
ไม่อยากให้ไปเทียบกับเวอร์ชันเก่าๆเพราะว่าเอาจริงๆตัวละครเรามีการปรับเปลี่ยนด้วยคือถ้ามีคนเอามาเทียบก็จะรู้ว่ามันมีบางส่วนที่มันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันไทย
เวอร์ชันเก่า
มาเจอกันอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะระหว่างที่วิน
อันที่สองค่ะเราไดโฟ
ๆครั้งที่สองนี่ครับ
เป็นไงบ้างต้องปรับตัวเลย
เฮ้ยแปลกมากเลยนะ
ผมว่าเรา connect กันค่อนข้างเร็ว ผมว่าอาจจะถึง part งานเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่า part ทานข้าวชีวิตปกติเราก็เจอกันอยู่ครับ
ใช่แค่แบบว่า part อื่นเราเจอกันค่อนข้างบ่อยก็เลยแบบสบายใจที่จะแบบทำงานด้วยกันก็ จูนเข้าง่ายแบบพอเข้าซีนกันครั้งแรกก็แบบก็ flow เลยใช่ แล้วก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรด้วยก็เลยสบายใจเลย
ระหว่างแบบที่เราสนิทสนมกันพอในพอสมควร character มันต้องแบบ เขินไหมหรือว่าอะไรไหม
เขินนะหนูว่าเขินอยู่นะแบบว่า
ก็ค่อนข้างเขิน
ด้วยความที่ มันต้องมาเล่นเป็นคนแบบรักกัน
อ่า
มันก็จะแบบ
อะไรครับ
เขินค่ะ
อะไร
อ๋อเขิน
เขิน
ไปช็อต
ใช่
นี่แหละคะเป็นไงบ้าง
ครับก็ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะชิลแน่เลยเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบบางซีนอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบใกล้ชิดมากๆเรารู้สึกว่า แอบยากเหมือนกันเราเขินเรารู้สึกเขิน
ใช่ มันเขินหรือขำของนี้
เขินสิ
เขิน
มีฉากไหน spoil มีฉากไหนที่เรารู้สึกว่าแบบชื่นชอบเหมือนกัน ว่า
โอ้ยังไม่เคยคุยกันเลยเรื่องนี้
ยังไม่เคยคุยกันว่าชอบฉาก แต่ก็รู้สึกว่า
เออใช่เกิด
ใช่ไหมก็รอติดตาม
รอติดตามดีกว่ารอติดตามดีกว่าผมว่ามีหลายซีน
แต่รู้สึกว่าแบบหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันเป็นซีนที่แบบ เราได้ โชว์เคมีแล้วก็ ความเข้ากัน ของ
คาดหวังกับงาน
ไม่ใช่คำว่าคาดหวังกันคืออยากให้ทุกคนได้ดูอะไร แล้วก็คิดว่าถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะรู้สึกแบบดี
แล้วก็เป็นไงคะกับองค์ชายหญิงอู่
สนุกนะครับผมว่าสนุกพอแบบผู้ชายเยอะๆอยู่ด้วยกันสำหรับฝั่งผมเนี่ยผมว่า มันดีแล้วก็สนุกดีครับแล้วรู้สึกว่า enjoy กับการที่เราได้ไปกองไปทำงานไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มัน sync กันเองเร็วด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่กับน้องตูแต่ว่าทุกคนผมว่าเรา sync กันค่อนข้างเร็ว
เหมือนความเป็นพี่น้องขององค์ชายด้วยเหมือนเราเวิร์กช็อปมาด้วยแล้วก็เจอกันบ่อยๆด้วยมันเลยเหมือนว่าองค์ชายทุกคนเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็มีความแบบมีความ
อืม
sync อะไรกัน ก็สนุกดีค่ะ
แก้วสุดปะ
ต้องแบบรวมตัวกัน3
แค่
คน
ใช่
เป็นแก๊ง3 คน
แก๊งสามคนนั้น
ใช่ก็จะสร้างสีสันการจะมาสร้างสีสัน
นอกจากงานนี้เรามีอะไรกัน มีงานอะไรกันอีกบ้างขอโทษนะ
ครับ
ก็ ของดูในปีหน้าก็มี Overdose ค่ะ Overdose ก็เล่นกับ ณนนท์แล้วก็นานี้ ก็ฝากด้วย
ครับของผมก็มี Scarlet Heart หนึ่งเรื่องถ้วนครับผมก็ฝากเราติดตาม
แล้วมี part อื่นๆ
part หนึ่งครับผมใช่มาซิโอครับฝากด้วยครับสุรีครับ
งานการศึกษาแห่ง ร่วมงาน ยูนิเซฟ
UNHCR ครับ
UNHCR เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ ก็เป็น part ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราเรียกว่าเปิดโลกเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีก part หนึ่งที่เรา ไม่ทราบอาจจะไม่ได้ทราบไม่ได้ทราบลึกว่ามี part นั้นอยู่อย่างเงี้ยครับแต่พอเราไปเห็นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนครับแล้วก็ นำความลำบากของพวกเขาเนี่ยมาให้ทุกคนรับทราบแล้วก็ช่วยเหลือกัน
ก็เห็นว่าเหมือนมีหลายๆคนที่ยังลำบากมากๆด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมก็มีหลายหลายภาคส่วนมากๆเลยครับเขาเป็นผู้อพยพที่พออพยพมาแล้วเขาไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เขา lost พอสมควรแล้วก็ need ความช่วยเหลือมากๆครับ ทั่วประเทศเรียบร้อยครับก็ไปครบ4ภาคครับแต่ว่าไม่ได้ทั่วประเทศแบบทุกจังหวัดนะครับผมก็ไปครบ4ภาคอย่างที่เราตั้ง target เอาไว้ว่าเราจะทำให้ได้ภายในปีนี้ครับผมก็ถึง4ภาคเรียบร้อย ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยืนบอกกัน
อะไรอ่ะ
จะแซวมากระลอง90,000คือยังไงคะ
เป็น
จบที่90,000ไหมคะ
จบที่ 90,000 ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เก็บจริงนะครับหมายถึงว่าเราทำเพื่อความสนุกสนานเฉยๆครับผมก็อยากให้แฟนๆ enjoy แหละที่มารอ ครับครับ
แล้วแต่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตันกันนิดนึง
เก่งมากเลยอะตกใจ
ค่ะขอพักนิดนึง
จริงเหรอ
โอ้ย
ไม่ได้พูดสวย
จ้า น้อง